DIY ตะเกียบทำเองจากไม้ไผ่โดยมิสเตอร์แมน ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางมิสเตอร์แมนนะครับ ครับก่อนเริ่มทำก็อย่าลืมป้องกันมือของเราด้วยนะครับ โดยการใส่ถุงมือนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกก็นำไม้ไผ่นะครับ ที่แบ่งตัดไว้แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เอาขนาดเนี่ยครับ อันนี้จะได้ 4 อันนะครับ อันละ 2 นะครับ อันนี้พี่แมนก็จะตัดนะครับ ตัดครึ่งแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เขาจะตัดหัวท้ายทิ้งออกนะครับ ส่วนนี้ก็จะไม่ใช้นะครับ จะใช้แค่ส่วนแค่ตรงกลางนะครับ โอเคครับผม อันนี้พี่แมนใช้เป็นพลานะครับ แล้วก็ปัดไปนะครับ จากนั้นเราก็ผ่าครึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่โอเค ก็จะได้2อันแบบนี้ครับผม จากนั้นเราก็เหลานะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็เหลาเอาส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ ทำให้เป็นแบบตะเกียบแบบกลมๆนะครับใครต้องการแบบด้ามจับที่แบนๆนะครับ
ครับหรือถ้า
ก็สามารถเหลาให้แบนได้นะครับ อันนี้พี่แมนต้องการ ตะเกียบที่เป็นแบบกลมนะครับ นี่นะครับ ก็เหลา ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ นี่ เหลาส่วนไม้ไผ่ที่ไม่ได้ใช้ทิ้งออกนะครับ โอเค ก็จะเป็นรูปร่างตะเกียบเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นขั้นต่อไปเราก็ ตัดขนาดตามที่เราต้องการได้เลยครับผม จะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็แล้วแต่ ข้อมือของเรานะครับ อันนี้ก็พี่แมนก็ตัดเป็นไซส์ขนาดของพี่แมนเองนะครับ นี่ขนาดมาตรฐานทั่วไปเลย ก็นี่นะครับเป็นตะเกียบนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เหลาให้มันเป็นคู่นะครับ นี่อีกอันหนึ่งอันนี้พี่แมน เหลามาประมาณนี้นะครับ 4 คู่ครับผม โอเค ขั้นต่อมาเราก็เหลาตกแต่งนะครับ ตามขนาดไซส์ที่เราต้องการนะครับ โดยเรา จะเหลาทำการเหลาอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ได้ตะเกียบที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นการประหยัดไปในตัวนะครับ ยุคช่วงโควิดก็ประหยัดช่วยพ่อแม่ได้ก็ประหยัดนะครับ หรือว่าเราจะหาจากวัสดุ ที่ แบบหาได้ทั่วไปเลยครับ นี่นะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อเงินแม้ว่า 10 บาท 20 บาท เราก็ช่วยพ่อแม่ประหยัดได้นะครับ แต่เราก่อนที่สิ่งของทุกอย่างครับที่เราจะนำมาใช้เราควรจะฆ่าเชื้ออะไรซะก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่แมนก็จะทำการฆ่าเชื้อต่อไปนะครับ อันนี้พี่แมนก็จะทำการบากเครื่องหมายก่อนว่าอันไหนที่เป็นปลายด้ามจับนะครับ เราก็บากร่องไว้นะครับ ให้มันเป็นแบบเครื่องหมายว่าส่วนนี้คือไว้ด้ามจับเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เราก็ทำทั้ง2อันเลยนะครับ เราก็บากเอาไว้ทั้งคู่เลย โอเคครับ ขั้นต่อไปเราก็มาทำการฆ่าเชื้อก่อนนะครับ เราก็จะใช้น้ำร้อนนะครับ แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับผม นี่ครับ ก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็ทิ้งไว้ 10 นาทีนะครับ จากนั้นเมื่อแช่น้ำร้อนเสร็จแล้วเราก็จะนำมาตากแดดนะครับ อีกประมาณ 10 นาทีครับผม ก็สามารถนำไม้ตะเกียบคู่นี้ไปใช้ได้เลยครับผม เรียบร้อยครับ ไม้ตะเกียบทำเองจากไม้ไผ่นะครับผม ก็สามารถนำไปใช้คีบอาหารได้นะครับผม แบบนี้เลย ก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางมิสเตอร์แมนนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอติดตามชมครับ มิสเตอร์แมน ขอบคุณครับ